เน้นขาอย่างเดียวเจาะยางเข้าไปมาดูครับวงในอ่ะตีไม่ถนัดกรรมการสายยันต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีนะครับเอาเดินเร็วแล้ว ชกในเกมตั้งรับครับผู้ใหญ่ศรีโอ้อาศัยเหลี่ยมบิดมานะครับแต่ว่ายังตีไม่ได้ โอ้โห โดนโดนอีกแล้วนะครับขาเนี่ย ไปรับเยอะๆก็ไม่ดีครับ
นี่แหละครับตอนนี้เด่นสาครฮึดสู้ครับ อยากจะได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือครับเด่นสาคร มัดในขวางสู้โอ้ไปโดนลูกจุกจิกจากผู้ใหญ่ศรีครับอ้าวรับสับศอกมาอีกโอ้โหหน้าแหงหน้าหงายหน้าสะบัดครับทางด้านเด่นสาคร
อ่ะ วงในครับ ตัวเล็กพยายามเอานวมปิดหน้าตัวใหญ่ตัวใหญ่ผลักทิ้งไปเลย แข้งขวาครับเตะเข้าไปครับผู้ใหญ่ศรีเด่นสาครแทงโอ้โหจักรจี้นะแทงตรงนั้นนะ
โอ้โหไม่สนแล้วครับ ขยับเข้าไปเปิดเกมแล้วนะครับเด่นสาครเพราะว่ารู้นะครับว่าไปยืนคุยกับผู้ใหญ่นี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ารูปร่างก็เสียเปรียบด้วยแล้วก็มีหมัดทิ่มเข้ามาแข้งขวา ต้องเบียดต้องชนเบียดให้ติดผู้ใหญ่ศรีนี่ก็ดูจับได้ก็ยังไม่แทงนะครับแต่แทงเน้นๆเน้นๆนี่น่าจะได้เห็นอะไรดีๆนะครับเอาดูว่าจะคุมเกมไปเรื่อยๆแล้วครับ
มาแล้วครับศอกซ้ายจากเด่นสาครจามเข้ามาเต็มๆครับแม่แต่ผู้ใหญ่ยังเหนียวครับโดนแล้วยังไม่มีแผลแตก แม่พอไม่มีแผลแตกก็ก่อนจากก็เสียบขวาได้มาหนักๆครับผู้ใหญ่ศรี เด่นสาครไม่ท้อครับทะลุวงในเข้ามาจับในขวางสู้แหมสุดท้ายแล้วไปโดนผู้ใหญ่ศรีแทงก่อนจากซะอีกครับ
สอยล่างอย่างเดียวครับเล็งที่ช่วงล่างนะครับเด่นสาครโดนต่อยลำตัวมา โดนถีบมาอีกอ้าว เดินเข้าไปครับเตะล่างโดนศอกมาครับจังหวะบวกของผู้ใหญ่ศรี อ้าวเข่าขวายัดเข้าไปครับ พยายามอ้าวหมัดซ้ายคืนเหมือนกันแล้วครับเด่นสาคร เจาะเข้าไปโดนเสียบขึ้นมา
โอ้ผู้ใหญ่ศรีก็ต้องมีลูกขวางแล้วก็แทงสู้นะครับเอา ต้องชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับมีจิ้มลำตัวโอ้มวยสูงนะครับจะก้มไปต่อยลำตัวดื้อๆเลยครับเอาเด่นสาครขยับเข้าหาซ้ายโดนตั้งเอาไว้อีกโอ้โหตีไม่ถนัดแต่กรรมการสายันต้องแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
ครับมาหาความชัดเจนกันต่อครับ เด่นสาคร ผู้ใหญ่ศรีเกี่ยวแล้วแม่ออกอาการแอคซะอีกครับไม่ยอมวางแข้งคืนครับ ผู้ใหญ่ศรีอ่ะมาแดงแทงเข่าขวาได้เด่นสาครขวางสู้แทงขวาอ้าวผู้ใหญ่ศรีต่อยหนึ่งสองเด่นสาครฟันศอกซ้ายมาแล้วครับเด่นสาครตรงนี้เล่นขึ้นมาเต็มสปีดครับ
โอ้ยโดนบิดครับแม่เหลี่ยมนี้เดินเข้าหาครับเดินเข้าหาเจอแข้งเจอแข้งอีกแล้วพยายามคืนด้วยหมัดยังไม่เต็มคำหมดยกที่สาม
สาครเนี่ยเวลาขวางแทงก็แทงได้ดีนะครับเอาขยับไปเรื่อย ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับผู้ใหญ่ศรีจังหวะจับนี่ถ้าตัวละหดทีต่อทีเริ่มจะแรงขึ้นมาโอ้โหสู้บนด้วยนะครับตัวเล็กแล้วก็แทงดีเหลือเกินดูครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนผู้ใหญ่ศรีขวางอย่างเดียวไม่ขยันไม่ยกนี่จะเป็นเรื่องได้เหมือนกันครับ
นี่แหละครับผู้ใหญ่ศรีไปคีบแล้วให้เด่นสาครชิงเสียบครับเอาละครับ เด่นสาครตอนนี้กลายเป็นมวยได้ใจครับผู้ใหญ่ศรี ต่อยซ้ายแทงซ้ายแล้ววางแข้งขวามาครับเด่นสาครวางแข้งซ้ายเอาละครับเด่นสาครขึ้นขึ้นมาสุดชีวิตครับ
เอามีอาชีพก็พยายามแรงขึ้นมานะครับเกมของเด่นสาครครับเตะซ้ายเข้าไปครับเกี่ยวได้โต้คืนด้วยขวาครับเอาเจอหมัดมาผู้ใหญ่ศรี เด่นสาครครับขวางไว้ป้ายหน้าไว้ อ่ายกขึ้นมาครับ แข้งขวา โอ้เตะซ้ายครับ วงในครับตั้งกำแพงเอาไว้ครับเด่นสาคร
ไม่รู้ใครจะตีใครดีกว่ากันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่โอ้เตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่วงในนี่เวลาตีก็ตีเจ็บเด่นสาครนี่ต้องเดินชนแบบนี้นะครับ ดูว่าผู้ใหญ่ศรีเองออกแข้งแทงเข่าก็ออกได้แรงแต่ต้องขยันโต้นะครับต้องขยันออกนะครับไปตั้งรับเยอะก็ไม่ดีแล้วครับ
นี่แหละครับถือว่ามีดีคนละอย่างครับ ผู้ใหญ่ศรีนี้ได้ลูกจะแจ้งครับเด่นเด่นสาครวันนี้ถือว่าขยันเหลือเกินครับเอาละครับแพ้ชนะนี่ต้องว่ากันยาวๆครับมวยคู่นี้ เด่นสาครเดินหน้าวางแข้งซ้ายเข้าไป พยายามเดินเปิดเกมต่อครับเด่นสาครเตะขวาเบรกเกมเอาไว้จากผู้ใหญ่ศรีครับ
โอ้เดินเข้าไประวังก้านคอเลยแล้วครับเด่นสาครครับ เจอแข้งเอาแข้งซ้ายโต้คืนหลุดไปครับเจอแข้งซ้ายของผู้ใหญ่ศรีครับเด่นสาคร
ผู้ใหญ่ศรีนี่ดูทรงมวยใช้ได้นะครับขยับออกซ้ายออกขวาแล้วออกแข้งแม่นเหมือนกันวงนอกแต่ว่าวงในนั้นโอ้โหดูความแข็งแรงเบียดเข้าไปกระทุ้งเข่าไปเรื่อยนะครับชนไปเรื่อยเหมือนกันเอายุบย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับผู้ใหญ่ศรีต้องขยันแล้วครับในนี่เวลาจับโกงได้ทำได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ขยันยกแล้วครับ
ใช่ครับจังหวะมีมาต้องรีบออกอาวุธครับผู้ใหญ่ศรี รอช้ารอนานเดี๋ยวก็เจอผลร้ายก็เอาแล้วครับเด่นสาครบางกระสายยังไม่ได้ ผู้ใหญ่ศรีตอนนี้หลบหลีกชิ่งไปเรื่อยครับเด่นสาโอ้ยลูกนี้ชนครับเด่นสาครอ่าสุดท้ายมาเสียหลักเสียเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะแหม ถ้าคิดช้าเนี่ยครับ จะเสร็จนะครับ เด่นสาครเตะซ้ายเข้าไปครับเจอแข้งขวาของผู้ใหญ่ศรีครับ
โอ้เกมการชกก็ยังแลกกันสนุกแล้วครับมาถึงตอนนี้ดูว่าจะมั่นใจหรือเปล่านะครับผู้ใหญ่ศรีประคองเกมไปเรื่อยออกแข้งแทงเข่าแล้วก็อาศัยหลักเหลี่ยม
อืม
ดูว่าพยายามจะเบียดจะฮึดแต่เริ่มจะช้าลงไปเหมือนกันนะครับเด่นสาครพอโดนโต้โดนโต้เข้าไปหนักๆแบบนี้ครับขยับเข้าไป พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ ตามกันต่อนะครับสามนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับในช่วงพักยกทีมงานนี้กระตุ้นมาอย่างหนักเลยนะครับให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับเด่นสาคร มาดูว่าผู้ใหญ่ศรีก็มีลูกขวางตั้งกำแพงเอาไว้ ไม่ยอมปะทะด้วยตรงๆแล้วครับมาถึงตอนนี้
นี่ครับเด่นสาคร
ลืมลืมลูกเจาะล่างหรือเปล่าครับเด่นสาคร โว้ยหมัดซ้ายมาแล้ว วงในไม่เอานะขอหมัดครับอืม ขอหมัดกับเตะเจาะล่างครับเด่นสาครขยับเข้าไปครับเจอแข้งมาก่อนต่อยก็ยังไม่โดนเต็มๆครับ
นี่แหละครับวงในเด่นสาครยกนี้ไม่เน้นแล้วครับพยายามฝากความหวังไว้ที่พลังหมัดครับเก่งหมัดซ้ายรอเอ้าขวาเปิดทางไปก่อนต่อยซ้ายได้มันหนึ่งหมัด จับไหนมาก็เป็นทางด้านผู้ใหญ่ศรีครับล็อกเอาไว้อีกครับ
โอ้โหเรียกว่ายังมีลุ้นนะครับยาฉีดนี่มาเยอะด้วยนะครับให้กับเด่นสาคร ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับอาวุธอื่นนี่ไม่ต้องไปสนแล้วนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ศรีเองก็ชกละเอียดนะครับไม่ประมาทนะครับมีแข้งเข้าในก็ล็อกเอาไว้เลยไม่ปล่อยให้เด่นสาครนั้นออกหมัดได้ถนัดครับ
นี่นะครับเบรกเกมด้วยแข้งซ้ายครับเพชรทางด้านผู้ใหญ่ศรีครับ แค่วันนี้ผู้ใหญ่ศรีได้บอกว่าผู้ใหญ่รังแกลูกบ้านครับ วงในนี่ตีอยู่ข้างเดียวครับ เด่นสาครยังไม่ท้อ พยายามโอ้ต่อยมาซ้ายมาแม่พลาดเป้าไปนิดเดียวครับ น้ำหนักไม่ได้อีก
อ่ะต่อยหมัดอย่างเดียวครับ เด่นสาคร อย่าช้าอย่าช้าเดินครับอ้าวนี่ครับหมัดซ้ายครับหายเลยครับทีนี้ครับ
โอ้โหเบียดเข้าไปนี่โดนล็อกเลยนะครับแล้วก็เรี่ยวแรงก็ลดน้อยไปแล้วนะครับมั่นใจแล้วครับผู้ใหญ่ศรี มีลูกมีแข้งซ้ายคอยสกัด แล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้ตีไม่ถนัดกรรมการสายันต้องแยกก่อนครับ
นี่นะครับ เด่นสาครนี่ต่อยหมัดซ้ายได้เต็มๆครับแต่ พลังหมัดดูว่าเบาๆลงไปเยอะครับเอาละครับ เด่นสาครมัดในได้ แต่ไม่ตีแล้วครับ ผู้ใหญ่ศรีตอนนี้ดูว่าพอใจผลงานครับ ถีบขวาเบรกเกมอีกเด่นสาครวิ่งกันตอนนี้เดินอย่างเดียวไม่พอครับต้องวิ่งครับ
ต้องวิ่งนะเออ ตัวเองก็ช้าลงด้วยครับทีนี้ก็ไล่ไปไล่มาไม่จนกระดานครับ เกมของ เด่นสาครแต่เวลายังมีนะครับขอให้ยังไม่ยอมอย่างเดียวครับเจอถีบไว้ก่อนยาวๆเลยครับ หมัดซ้ายครับ อืม
เสียบลูกนี้ครับ เสียบแทงทะลุหลังครับผู้ใหญ่ศรี นี่นะครับวันนี้ก็ดูว่าทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับ เริ่มจะเข้าท่าเข้าทางครับเตะขวาเข้ามา เด่นสาครไม่ท้อครับยังพยายามสาวหมัดเอาคืนครับแหม หวังจะนับจะน็อกแต่ว่า ความแม่นความหนักวันนี้ไม่เป็นใจครับเด่นสาคร
ดูว่ามั่นใจแล้วนะครับล็อกเอาไว้ก่อนดูครับโอ้ผู้ใหญ่ศรีเองก็ไม่รีบร้อนครับเรียกว่าไม่ทำแล้วเลยครับคอยล็อกเอาไว้ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการสายันเดินรวบรวมใบคะแนนแล้วก็หันมาชูมือให้ ผู้ใหญ่ศรีนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับ